Travis Scott ก่อแผ่นดินไหว อะไรต้องถึงกับทำให้ Rapper ธรรมดาคนเดียว ก่อให้เกิดภัยพิบัติทางธรรมชาติอย่างแผ่นดินไหวได้กันครับ Travis Scott นั้นเป็น Rapper ชื่อดังที่มีผลงานเพลงอย่าง Sicko Mode โดยในปี สองพันยี่สิบสาม ที่ผ่านมา เขากับแขกรับเชิญ Kanye West ก็ได้เพิ่งไปแสดงคอนเสิร์ตที่โรมประเทศอิตาลี ให้ผู้ชมกว่า หกหมื่น คน ซึ่งจำนวนคนมันก็เยอะมากๆ เหมือนกับเพื่อนๆที่ยังไม่ได้กดติดตามให้เคนยังไงเคนก็ฝากกดได้ด้วยนะครับ โดยพวกเขาก็จัดคอนเสิร์ตในโคลอสเซียม Circus Maximus ที่เป็นสถานที่โบราณ ซึ่งมีการแข่งม้าศึกนานมากว่า สองพัน ปีที่แล้ว คอนเสิร์ตมันก็มันมากครับ และในระหว่างที่ Travis กำลังแสดงเพลง FE!N ซึ่งเพลงนี้มันก็มันมากจริงๆ เคนการันตีได้เพราะเคนก็ชอบฟังเหมือนกัน ทุกคนที่ไปคอนเสิร์ตก็ต่างกระโดดขึ้นอย่างแรง ไปตามจังหวะเพลงพร้อมๆกัน โดยแรงสั่นสะเทือนนั้น มันทำให้พื้นสั่น และทำให้ชาวบ้านแตกตื่น นึกว่าเกิดแผ่นดินไหว เจ้าหน้าที่รัฐได้รับการแจ้งเหตุกว่า หนึ่งร้อย สาย ในระหว่างคอนเสิร์ต สร้างความแตกตื่นไปทั่วโรม และก็ได้มีนักแผ่นดินไหววิทยา ออกมาคำนวณแรงกระแทกที่ หกหมื่น คนนั้นกระโดดพร้อมๆกัน ตีเฉลี่ยว่าคนหนึงหนัก เจ็ดสิบ กิโลกรัม โดยผลที่ออกมามันก็คือพวกเขาสามารถสร้างแรงได้เท่าแผ่นดินไหวถึง หนึ่งจุดสาม ริกเตอร์ ซึ่งมันก็แรงมากครับ เพราะสามารถถูกบันทึกได้ห่างกว่า เก้า กิโลเมตรจากจุดเกิดเหตุ และนี่ก็ไม่ใช่ครั้งแรกที่คอนเสิร์ตของ Travis Scott ได้สร้างความกังวลด้านความปลอดภัย เพราะในปี สองพันยี่สิบเอ็ด ในคอนเสิร์ต Astro World Festival ที่ Houston Texas ก็ได้เกิดโศกนาฏกรรมฝูงชนขึ้น แต่ก็โชคดีมากที่รอบนี้ไม่มีใครเป็นอะไรทำให้เกิดข้อกังวลเกี่ยวกับความปลอดภัยที่เสี่ยงจากการรวมตัวของคนเยอะๆ และโคลอสเซียมนี้ก็ได้ยกเลิกการจัดกิจกรรมให้กับมวลชนอย่างคอนเสิร์ตไปอย่างสิ้นเชิงเลย เพราะฉะนั้นคราวหน้าถ้าเรารู้สึกถึงแผ่นดินไหว มันก็อาจจะไม่ได้มาจากการเคลื่อนไหวของเปลือกโลกนะครับ แต่อาจจะมาจากคอนเสิร์ตข้างๆบ้านเรานั่นเอง เพื่อนๆคิดยังไงกับเรื่องนี้ครับ ฝากคอมเมนต์กันหน่อย